กีฬาคือพลังของความสามัคคี และบางครั้งก็เป็นเวทีที่ทำให้โลกหันมามองชาติเล็กอย่างเราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป วันนี้น้องเมมจะพาย้อนชมจุดเริ่มต้นความภูมิใจไทยในระดับโลกในรายการ วันนี้มีอดีตค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อดูแลและส่งเสริมกิจกรรมกีฬาโอลิมปิกในประเทศไทย โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันการเข้าร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี และนับแต่นั้นมาประเทศไทยก็ได้เริ่มส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกและเอเชียนเกมอย่างต่อเนื่องจากวันนั้นจนถึงวันนี้โอลิมปิกไทยไม่ใช่แค่เรื่องเหรียญทอง แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความทุ่มเทและการเป็นตัวแทนของชาติ ลองนึกดูสิคะ ถ้าไม่มีการก่อตั้งในวันนั้น เราอาจไม่มีโอกาสได้ยินเพลงชาติไทยดังก้องในสนามระดับโลกเลยก็ได้ โลกของกีฬาบนเวทีโลกไม่ใช่ที่สำหรับประเทศใหญ่เท่านั้น แต่สำหรับชาติที่มีหัวใจที่ใหญ่กว่ารู้อดีตต่อยอดอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมีผลต่อปัจจุบันเสมอ อยากเข้าใจโลกให้มากขึ้น กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะ แล้วพบกันใหม่ในวันนี้มีอดีตค่ะ กดเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้